oneD สนุกฟรีดีทุกวัน oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
ก็คงจะต้องระวังอะไรมากขึ้นแค่นั้นเองอะค่ะ เป็นประสบการณ์ที่เขาสามารถที่จะเป็นบทเรียนอะแล้วทุกคนก็เหมือนกับเป็นบทเรียนให้คนอื่นด้วย คนมันอยู่ด้วยกันนานๆอะ เป็นธรรมดาว่า สิ่งตรงนี้มันต้องมีให้กันอยู่แล้วอะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เขา แล้วก็เชื่อว่าแอนผ่านไปได้ค่ะ
ขออนุญาตอัปเดตเรื่องพี่แอนนิดนึงที่ล่าสุดเหมือนโดนขโมยหุ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างส่วนตัวเราได้คุยอะไรกับพี่แอนไหม
ค่ะ ค่ะ ก็คุยค่ะคุยแบบช่วงแรกๆเลยก่อนที่เขาจะแถลงข่าวอะนะคะก็มีการพูดคุยถามไถ่กันก็ต้องแบบอย่างที่บอกก็ช็อกกันแหละนะคะแต่ว่าก็เชื่อว่าแอนเขาก็เข้มแข็งแล้วเขาก็แข็งแรงพอที่จะจัดการได้แต่ก็เห็นใจอะค่ะว่าเขาก็ค่อนข้างแบบต้องแบกอะไรไว้เยอะอะค่ะเพราะว่างานที่กำลังรันต่อไปด้วยแล้วก็ เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเรื่องของใจด้วยที่ต้องให้ผ่านไปให้ได้แต่น่าเชื่อว่าเขาเข้มแข็งแล้วเขาก็จัดการได้แต่ก็ต้องก็ถ้าเขามีเพื่อนเนี่ยค่ะก็มีคนถามเขาเยอะเขาก็เหมือนแบบ เหมือนก็เขาคงรู้สึกได้อะว่ามีคนเป็นห่วงเขาเยอะ
วันนี้
คงไม่มีใครคิดหรอกค่ะว่าจะมาถึงจุดตรงนี้แต่สุดท้ายมันก็เป็นอุทาหรณ์มันก็เป็นเหมือนแบบเคสตัวอย่าง study ให้เราได้ตระหนักไว้ว่าเราก็ควรจะต้องดูแลกันอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเองเขาก็คงได้รับประสบการณ์ที่ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่เขาสามารถที่จะเป็นบทเรียนอะแล้วทุกคนก็เหมือนกับเป็นบทเรียนให้คนอื่นด้วย ก็ขอให้มันผ่านไปให้ได้อะค่ะ นัทไม่ค่อยได้เจอคนที่เป็นเนี่ยนะคะแต่ว่าอีกคนนึงอะค่ะก็เคยเจอกัน
อืม
ก็ไม่ได้คิดเหมือนกันละค่ะไม่มีใครคาดคิดแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วสุดท้ายแล้วก็ อยู่ที่ว่าต้องเดินหน้าต่อแล้วนัทก็เชื่อว่าเขาทำได้
อืม
เขาเป็นผู้หญิงเก่งเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมีสติอะค่ะแต่ว่าเราก็เขาคงได้รับกำลังใจอะจากคนรอบข้างได้เยอะละแต่ที่เหลือก็คือเขาก็ต้อง รันต่ออะเพราะว่าหน้าที่การงานเขาก็ต้องลุยต่อใช่ไหมคะละครก็ต้องหาคนมาทำงาน แทนตำแหน่งหน้าที่นี้แทนก็ไม่ได้หาได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็เชื่อว่าแอนผ่านไปได้ค่ะ นัทว่าเขาก็รู้สึกดีขึ้นละค่ะเพราะว่ายังไงเขาก็ต้องเดินต่อแล้วที่สำคัญคือเขาก็ยังทำงานทุกวันใช่ไหมคะก็ทำให้อาจจะน่าจะลืมได้บ้าง
อืม
แล้วก็ได้คือถ้าเกิดเราไปพูดเรื่องนี้บ่อยๆมันก็อาจจะ อาจจะไม่ใช่ช่วงที่ดีละตอนนี้มันผ่านไปละก็ น่าจะเป็นช่วงที่ support กันมากกว่าแล้วก็คงไม่ต้องพูดถึงเยอะแล้วก็ให้เขาแบบได้มีเวลาไปคิดเรื่องอื่นๆต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขามีมาปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับหาคนผู้ช่วยมาแทนอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม
ไม่ค่ะไม่ส่วนใหญ่เราจะคุยแบบให้กำลังใจกันแล้วก็แบบอีกมุมนึงอย่างเงี้ยแต่ตรงนั้นนะว่าแอนน่าจะ เลือกเองดีที่สุดค่ะใช่
อย่างพี่แอนเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบให้ใจกับคนยากอะค่ะพอเขาเจออย่างเงี้ยมันกลายเป็นว่าเขาแบบสะเทือนใจหรือไม่กล้าที่จะไว้ใจใคร
อ๋อนัทว่าแน่นอนอยู่แล้วค่ะปกติแอนเขาก็เป็นคนที่ก็ไม่ได้อะไรใครง่ายๆใช่ไหมคะแต่สุดท้ายแล้วอันนี้มันก็คงจะได้สอนเขากับสองมันก็ เหมือนกับว่า ก็คงจะต้องระวังอะไรมากขึ้นแค่นั้นเองอะค่ะมันก็เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นด้วยอย่างน้อยมันเผลอกันได้และอีกอย่างมันนานด้วยล่ะค่ะคือคนมันอยู่ด้วยกันนานๆอะ เป็นธรรมดาว่า สิ่งตรงนี้มันต้องมีให้กันอยู่แล้วอะแอนเขาก็รักคนของเขาอะใช่ไหมคะมันก็เป็นธรรมดาที่จะต้องแบบมีความรู้สึกกันบ้างแต่ก็นั่นแหละค่ะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อย่างพี่นัทเองไม่ถึงแบบพอเกิดเหตุการณ์กับพี่แอนก็ไม่ถึงขั้นว่าต้องแบบของตัวเองอะไรยังไง
อ๋อไม่ค่ะไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะแต่เพียงแต่ว่าก็เราแค่เราต้องดูแล เขาเรียกว่าอะไรอะพอประมาณมีอย่างมีสตินะคะอะไรที่เราคิดว่าแบบเราก็ต้องดูแล save ตัวเราเองด้วยแต่ไม่ใช่แบบว่าทำให้ใครมารู้สึกว่าเราไม่ไว้ใจ เราต้องอยู่บนพื้นฐานของความแบบ ตรงกลางอะให้ได้ค่ะก็ระวังไม่ระแวงค่ะ